Lancelot, I received your missive from Gawain. I was able to locate one of the keystone pieces myself.
Excellent. Just two more then. One of them is located here, in this castle. Let's split up.
โอเคเลยครับ เรามาต่อกันเลยนะครับครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากที่จะมาบอกรักผัวทุย โอเคฮะเราก็จะมาต่อกันเลยนะนี่ก็น่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วนะ ตูเปิดเปิดตู้อื้อหือ แม่งแป๊บนึงโอเคครับ เปิดประตู โอเคไป เข้าสู่ cutscene เนี่ย
Perhaps it is somewhere around here,
cutscene แม่ง
in the old archives.
เยอะเกินนะเกม <laughs> cutscene แม่งเยอะเกิน อือหือ แม่งเอ้ย เอ้ย อือหือเควียงทิ้ง โอ้โห แม่ง ยังไม่หมด ยังไม่หมด นี่แม่งลิง เป็นลิงไงวะ ขำขำขำ เดี๋ยวจะขำไม่ออกกัน โห อึดอีกต่างหากครับท่านผู้ชม อืม อึดเหรอ หนึ่ง เปิดกล่อง ยังไม่หมด ยัง ยัง อึด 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 ไม่ถนัดขวาละ ใช้ดาบแม่งเลยอะ โอ้โหธนู อืม กระเด็นไปไฟขวัญอือ อืม อืม ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต ยัง ยังไม่หมด ยังผุดมาเรื่อยๆ อือหือ ยังออกมาเรื่อยๆ ยัง ยังไม่จบ ว่าไงพี่ ว่าไงพี่ อืม อืม ต้องไปสิ ตายไปสิฮะ จบยัง น่าจะจบได้แล้วมั้ง เราจะต้องไปทางนี้ฮะ ใช่เปล่า <laughs> เราไม่รู้เหมือนกัน เห็นประตูเปิดแม่งก็ไปครับ เฮ้ย อือหือ อืม วาร์ป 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 ไอ้ห่านี่ อุ้ย อิชเอาไปกิน skill เห็นไหม โอ้โห เปิดประตู เย่เยเคปะเอ้ย ช่วยคนก่อน แป๊บนึงแป๊บนึง มีกล่องด้วยอิ๊โอ้โหแม่งเดินสิ เอ้า อ๋อ มันจับเวลา จับเวลาในการเปิดประตู โอเค เราจะมาช้าๆไม่ได้แล้ว ช่วยกัน โอเค คนสำคัญกว่า <laughs> คนสำคัญกว่านะ โอเค ไป เดินสิเอ้ย วิ่ง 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 อือหือ จะทันไหม เย็ดใช้ทันด้วยในจังหวะนี้ เปิดกล่องมันมา เอาอะไรมาให้ผมเล่นอีกแล้ววะ นี่คิดว่าผมฉลาดนักหรือไงฮะ เอ้ยแต่มันก็ง่ายวะ มัน <laughs> มันง่ายไปปะเอ้ยใช่เปล่า ใช่สิ มันจะต้องเอาตรงนี้ลงมาก่อน แล้วก็เอานี้ขึ้นไป ขึ้น ขึ้น โอเคครับ เอาไว้หาเนี่ย นี่ไง นี่ไง อือหือ ความมั่วล้วน ไหนครับ มีอะไรให้เก็บอีกไหมครับ โอเค ไป ซ้าย ขวา เอ้ย เฮ้ย มันมีไอ้ ไอ้มังกร อืม มีตัวอะไรพ่นไฟด้วยฮะ อือหือ แม่งวาร์ป เอาแล้วผมใส่ skill ทำไมวะ อุ้ย เฉียดนิดเดียว มากันเยอะ อุ้ย เยอะแยะเลย มากันทำ เอ้า วาร์ปหนี วาร์ป วาร์ปหนี วาร์ปหนี ไหนอีก ไหนอีก อุ้ยกระเด็น โอ้โห แม่ง รุนแรงเหลือเกิน แป๊บนึง เฮ้ย ตรงนี้ไปได้แล้ว มุด อือหือ เฉียดหลังไปนิดนึง โอเคครับ เอ้า โอ้โห มา ยังไม่หมด โผล่มาทำไม อุ้ย โดนลม โผล่มาทำไมเยอะแยะ อือ อืม อืม อุ้ยกระเด็น ลืมไปตัวนี้เวลามันแบบ มันจะตายแล้วมันจะแบบระเบิดนะ ระเบิดแล้วก็จะทำให้เรากระเด็น ไอ้ตัวนี้แม่ง ชอบความ อุ้ย ยุ่ง ยุ่งยาก ยุ่ง ยุ่งเหยิง นี่ไง ม้วน หนีออกมา อืม เป็นไงล่ะ ยังไม่ตาย ลุกสิ อืม ไม่ต้องลุก ไม่ต้องลง ไม่ต้องลุกครับ เอ้า แล้วอีกฝั่งหนึ่ง แป๊บหนึ่ง มันมีอีกฝั่ง เอ้ย เอ้ย เปิด โอเค เฮ้ย มัน มันมีอีกฝั่งหนึ่งนะ จำได้ ลองไปอีกฝั่งหนึ่งก่อนนะ โอเค วิ่ง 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 แอดเบรก โอเค วิ่ง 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 อุ้ย อย่าติด
Please,
วิ่ง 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 วิ่ง
don't leave me in here.
นี่ไงอะ มาช่วยคนก่อนครับ โอเค
Oh, thank you.
ช่วยคน เฮ้ย นี่ไง มีกล่อง อุ้ย มีกล่อง มีกล่อง โอเคไป อุ้ยกระเด็นอื้อหือ ชอบความรุนแรงอุ้ยเฉียดเฉียดไปนิดเดียวเอ้าแล้วเราพลาดกล่องนี้ไปได้ไงวะ โอเคครับไปต่อ ไหนต่อครับ รู้สึกจะมีโอ้โหมีคุณหยุดตรงนู้นแล้วผมจะไปช่วยยังไงอะเอากล่องแบบนี้ให้ผมเล่นอีกแล้วครับ โอ้โหแล้วดูแม่งจะยากขึ้นทุกวัน แม่งยากขึ้นทุกวันทุกวัน เอา นี่แต่นั่นเผื่อไปกดออกโอ้โหสุดยอดมากครับ โอเคครับ คุณไม่ต้องยากขึ้นทุกครั้งก็ได้ครับสมองผมมีแค่นี้ครับ โอเคเลื่อนลงมาอันนี้เลื่อนขึ้นไปเลื่อน เราเอาไอ้ห่านี่เลื่อนขึ้น แล้วไงต่อมันไปได้นิดนึงแล้วครับ แล้วไงต่อวะเฮ้ย อ๋อนี่ไงเลื่อนนี่มาครับโอเคครับ เลื่อนนี่เสร็จ เออเลื่อนนี่เอ้ามันก็ มันก็มันก็มันก็แป๊บหนึ่งสิ งงวะ แม่งยากขึ้นทุกวันทุกวัน แล้ว มันจะต้องเอาไอ้ตัวนี้ขึ้นมาก่อน แป๊บหนึ่ง ทำไปเดี๋ยวก็ได้ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ เกมแบบนี้รีบร้อนไม่ได้ครับ แป๊บหนึ่งนี่ไงแล้วก็เลื่อน ไอ้นี่มันมาดิ เลื่อนไอ้นี่มันลงมานั่นแหละโอ้ ผมขอออกก่อนแป๊บหนึ่ง แม่งกล่อง โอ้โหปวดหัวกับกล่องใบเดียวเนี่ย แป๊บหนึ่ง คือเลื่อนนี่ลงมาก่อนใช่ปะ ไม่ใช่สิ ถ้าเลื่อนนี่ลงมาก็ แล้วมันจะไปยังไง เลื่อนนี่ลงมาเลื่อนเลื่อน เอานี้ลงมา มันต้องเอาตรงนี้ออกมา แล้วมันจะออกมายังไงครับ นี่แหละคือปัญหาครับ แป๊บนึง มันต้องใช้ความละเอียด ละออสูงมากครับกับเกม นี้ นี่ไงเกือบได้แล้วจะได้แล้ว อิชอิช แล้วมันจะต้องไปยังไง เธอถึงจะรัก อิชไปเออขึ้นขึ้นไอ้นี่ขึ้นไปนั่นแหละ ไอ้นี่เลื่อน ไอ้นี่แป๊บนึง เริ่มงงแล้วครับในจังหวะนี้ครับไปไม่เป็นแล้วครับ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ครับ เอาไอ้จะได้แล้วหืม เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้จะได้แล้วเมื่อกี้เราไปไงวะแป๊บนึงผมจำไม่ได้อะ เออคือเมื่อกี้ผมไปไงวะ เลื่อนไม่ใช่ไม่ใช่เลื่อนนี้มา ไม่ใช่แน่นอนครับ เลื่อน ไปยังไงวะ แป๊บนึงมันต้องเอาไอ้ตรงนี้เลื่อนมาใช่ปะ ใช่ปะไม่รู้ครับผมมั่วแล้วครับในจังหวะนี้ครับ แบบนี้ปะ ใช่ปะวะ แล้วตรงนี้มันก็ลงล็อกไอ้นี่สิ มันจะต้องไปยังไง ไม่ไม่ได้อะ ปวดหัวแล้วนะวิ่ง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 เมื่อกี้ก็จะได้แล้วแม่งเดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน ออก <laughs> ไม่รู้อีกรอบหนึ่งครับถ้าไม่ได้ก็คือแบบ bye bye ครับกล่องนี้ครับ สุดยอดมากครับกล่อง ทำให้ผมได้ปวดหัวได้ขนาดนี้แป๊บหนึ่งครับ มันจะต้องแบบมีวิธีสิ เออเลื่อนไอ้ตรงนี้ลงมาไม่ใช่เลื่อนนี้ลงมาไม่ใช่เอ้า พอครับ bye bye ครับกล่องนี้ครับ เฮ้ยไม่เอาดิเดี๋ยวคนดูแบบ เออ เดี๋ยวคนดูเขาแบบเออคนที่ไม่ได้โกงมันก็ทำไม่ได้อะมันต้องทำยังไงครับเหตุใดเธอจึงจะรักครับ ต้องมาแคร์คนอื่นเขาซ้ำไปซ้ำมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยแป๊บนึงไมค์จะร่วงโอเคครับ โอเคครับแบบนี้เปล่าวะไม่รู้ครับผมไปมั่วแล้วครับณจังหวะนี้ครับ แป๊บหนึ่งสิเฮ้ยมันจะต้องเอานี่ขึ้นไปก่อน ใช่ปะนี่ไงนี่ไง ความพยายามอยู่ที่ไหนครับความสำเร็จมันต้องอยู่ที่นั่นแหละครับ ความพยายามความสำเร็จมันไม่ไปไหนแล้วครับเลื่อนขึ้นมาอุ้ย อือหือ เฮ้ยเย็ดใช่ได้แล้วโอ้โห ความสำเร็จครับความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะจำไว้ <laughs> โอ้โหแล้วเราจะต้องไปตรงไหนต่อวะโอเคครับ เข้าสู่ cutscene อีกรอบครับ อือหือ อือหือ โอ้โหแม่งสับไม่ยั้ง แม่งเป็นซีอุยป่ะวะเนี่ย หรือว่ามาจาก Silent Hill ครับ คุณเป็นใครครับคุณเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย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  คุณคุณเป็นใครครับผมผมไม่รู้จักคุณครับ คุณเป็นใครครับโอ้ย แนะนำตัวกันดีๆก่อนก็ได้ครับผมไม่ไม่รู้จักอุ้ยคุณ อุ้ยโอ้โหแม่งทั้งหน้าทั้งหลังอุ้ยโอ้โหเฉียดไปนิดเดียวไอ้ลูก ชาร์จอีกแล้วชาร์จอีกแล้ว คุณเป็นใครครับ อืมตาย ไหนต่ออีกครับ อืม อ้าว อือหือ ยัง เอ้ย แป๊บนึง มัน มันจะ มันจะ มันจะติด ติด อือหือ ไม่โดนนะ อุ้ย โอ้โห อืม อุ้ย ใจเย็นสิพี่ลุมผมทำไม ผมไม่ได้เก่งมา อ้าว ยัง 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 อุ้ย อยู่ อืม หมดยังครับ แป๊บนึง เปิด เปิดประตู เปิด โอเคครับ หมดแล้วมั้ง ไปเก็บกล่องกัน อุ้ย กระเด็น ใจเย็นเลยสิครับ แป๊บนึง มันมี มันต้องช่วยคนเปล่าวะ หรือว่ามันไปไม่ได้ หรือมันต้องไปอีกฝั่งหนึ่งฮะ วิ่ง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  อือหือ นี่ไง อีช่วยคน
I want to live.
รู้แล้วครับ ผมช่วยครับ
Thank you.
โอเค เปิด เปิดกล่อง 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 แป๊บนึง เออ ตรงนี้ไปไม่ได้ฮะ ตรงนี้แล้วกันนะ มีอะไรมาไม่รู้ครับ ยิงธนูเหรอ ถ้าให้เดาต้องยิงธนูชัวร์ครับ ไม่ใช่ เอ้า ใช่เฉย เอ้ย ใช่เฉยเลยอะ งงครับ งงมากๆ แป๊บนึง อุ้ย อือหือ ตกใจเกมแค่นี้เล่นตกใจ แป๊บนึงครับ โอเคครับ อุ้ย ตอนนี้ผมใช้ไมค์ตั้งโต๊ะอยู่ครับ มันเลยลำบากนิดนึงอะ อุ้ยกระเด็น ฟันฟัน โอ้โห อย่า อย่าใส่ อืม ไป ไอ้ ไปกิน เอาไปกิน อือหือ อุ้ย อุ้ย แม่งเล็งมา เอ้ย โอ้โห กระเด็น อยู่ไหนหมดครับ อืม อุ้ย อืม อุ้ย กระเด็นอีก โอ้โห บิน ไม่ จะบินไปไหน อืม กระเด็น โอ้โห แม่ง เอ้ย ฆ่ายาก ฆ่า บินหนีอีก บินหนีอีก บิน อืม อุ้ย โอ้โห แม่ง อือหือ กระเด็นอีก โอ้ย อืม โอ้ย กว่าจะตาย ยอดครับ โอเค มีกล่องให้เก็บอีกไหม มีอีกไหม มีอีกไหม มีอีกคนไหมเธอ อุ๊ฟ มา กล่องแบบนี้มาอีกแล้ว กล่อง กล่องหันซ้าย แม่ง ถ้าไม่มีจะแบบดูดีมากมายครับ มันก็ไม่ได้อีกฮะ แป๊บนึง จะไปยังไงวะ อ้าว งงครับ แป๊บหนึ่ง ขึ้น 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 หรือว่ามันต้อง นี่ไง มันต้องซ้อนหรือเปล่าวะ ไม่รู้ครับ ผมไปอย่างงี้ครับ แป๊บหนึ่งดิ แป๊บหนึ่งดิ มันจะต้องมีวิธีไปสิ มันจะต้องมีวิธี ไอ เลื่อนมา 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 โอเคครับ โอเค โอเค อีกนิดเดียว วิกิส ขึ้น โอเค ขึ้น แบบนึกขึ้นอีก โอเคครับ สุดยอดมากครับ ตบมือไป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 ตบมือหาเลยเสียงไปไปไปโอ้ย โอเค มา มาแบบนี้มันต้องเปิดประตูอีกเหรอ หรือว่ามันเป็นแค่ม่านพลังอะ โอเค เข้าสู่ cutscene ต่อครับ อือหือ ลุกขึ้นมาแล้วครับ มาแล้วครับ มันมาแล้วครับ มันมากับความว่างเปล่า โอ้โห โอ้โห ง้างมาเต็มที่ โอ้ย โอ้ย โอ้โห damage ไปแล้ว โอ้โห เฮ้ย ตาย โอ้โห แม่งมาอีก อือหือ โอ้โห แม่ง ใส่ skill ก่อนเลย เอาไม่ไปกิน โอ้โห เกือบ ใส่ skill อืม เอาไม่ไปกิน อืม โอ้โห เฮ้ย ใจเย็นพี่ เอา skill ไปกิน ใส่ เอาไม่ไป อืม อืม โอ้ มาทีแบบ อือหือ แป๊บนึงช่วยคนก่อนครับ โอ้โห มากัน ยอด โอเค กองทัพอัศวินนะเมื่อกี้
Oh, thank the Maker.
ดูแม่งเลือดจะหมดแล้วครับ ทำ damage ผมได้สุดยอดมากครับ แล้วไปไหนต่อวะ นี่ปะ โอเคครับ
There it is!
อือหือ จบแล้วครับ โอ้โห ก็เจอกันใหม่ โอ้แม่งรีบรีบร้อนนะ ก็ ขอบคุณที่รับชมครับ เจอกันใหม่ part หน้านะ นึกว่าแบบมันจะเป็น part สุดท้ายอีกแบบ อือหือ คง คงไม่ใช่ part สุดท้ายแล้ว เจอกันใหม่ part หน้าครับ ขอบคุณที่รับชมครับ เย่ บ๊ายบาย ดูกันครับ ใครชอบกดไลค์กดแชร์ด้วย แม่งไม่ใช่ part สุดท้ายครับ โอเคครับ บ๊ายบาย เย่